ยาวไว้โพด แต่เด็กว่าเดี๋ยวไปถึงบ่บ่ทันพ่อดิเนาะ
จังหวะพี่ก็ลืมดิ
เออ มันคือยาวไป มันเป็นย้อนมาจากของสาผมจริงๆแต่ว่าก็ยาวไว้ก็ดีให้เฝ้าตัดผมเสียออกไว้ไว้
รู้สิแม่ อืม แม่นอยู่ ตอนตอนมันเสียเลยนะมันสิเลี้ยงบอกนี่เนาะอืม
แม่นจ้ะ บัดนี้คันตัดเสียออกมาแล้วสิพักผมสิบ่ทันเฮ็ดสี สิปัตตายันเพราะว่าอันแฟนจมคักแล้วบ่ให้ยอมแล้วบัดนี้พะนะว่าผมเสียขอโทษไปเขาห้องน้ำมีแต่ผมผู้เดียวพะนะมาจมให้นาง
อืม
บ่มีความที่รู้สิสแกนเอาบ่
พี่มีสแกนเด้
ฮะ
พี่มีสแกนเด้
นั่นๆๆ
อ๋อพร้อมเพย์โอ้
จ้ะ
โอ้คนละกลุ่ม
อืมหนูบ่ใส่เดี๋ยวคนละเครื่องหนูบัตรสวัสดิการเลย
พี่กับสวัสดิการ
แต่ว่าสิพานำเขาบ่บู
นี่แหละจะสิพานบ่พี่แต่ว่ามันเฮ็ดมาเฮ็ดหยังดิพี่ว่านั่น
ยังว่านั่งลงทางโทรศัพท์เด้นั่งบ่ได้เข้าธนาคารเพราะว่านั่งกับแฟนบ่ได้จดทะเบียนสมรส
บ่ พี่จดทะเบียนดิอืม
อืมอันนี้บ่ได้จด
โอ้ยจดก็ดีมันบ่ได้สอบมื้อนี้เพราะจดทะเบียนแล้วมันพี่ว่ามันหนาได้มันสิเช็คประวัติเช็ครายได้ของจังซี่น่ะพี่ว่าน่ะ
อืม อืม อันนี้บ่ได้จด นั่งลงทางโทรศัพท์แต่ว่าของแฟนน่ะเป็นลงเป็นคนว่างงานเลยเพราะว่าแฟนของหมอก็ไปเฮ็ดงานเนาะบัดนี้เงินเดือนเขาก็บ่ได้โอนเข้าบัญชีมันก็สำบายมันตรวจสอบบ่ได้
อืม อืม เออก็ดีเนาะเออตรวจสอบบ่ได้
ตรวจสอบบ่ได้ดอกของแฟนเพราะว่านั่งให้เราเงินสดก็บอกเราอยู่อันบ่ต้องเดินบัญชีเด้อเพราะว่าหาเที่ยเฮ็ดอันนี้มันสิบ่ผ่าน
อืม ตรวจสอบได้แต่เราพี่เขาบัญชีหมด
จ้ะ ว่า เออ อะไร ออกมาแล้วออกมาแล้วว่าสิฮอดนางแล้ว ฮอดแล้วฮอดแล้ว บ่ สิกินหยังสิซื้อเข้าไปนำสิกินหยัง สิกินหยังสิซื้อเข้าไปนำ จ้ะจ้ะ บอกเรื่องกับเขาพูดถึงไปเยอะไป โอ๊ย
โทรหาผู้หนึ่งบอกกับผู้หนึ่งสิ
แต่ทางหลังทางหลังกันมาทั่วทางหลังมันมาข้างก้อนกัน ตอนนั้นแม่นบ่คือที่ว่าผมนั่งช็อตคักๆแล้วนั่งมาให้พี่แก่เนี่ย แม่นบ่ว่าแม่นแม่นอยู่ติที่ว่านั่งไปยืดแต่มาให้ตัดแต่ตอนที่ว่ามันเป็นฝอยหยองๆนั่นแหม
อืม
สิแม่นอยู่ดิเนาะ
อืม
ที่ว่ามาแก่ให้เป็นทรงให้แม่ตอนนั้นไปตัดมาบ่เป็นทรงเห็นเป็นสั่นเป็นสั่น
เออเออ เออ
ว่าเออ เอาจักเดียวพอได้แนวกินน่ะตีป้าก็พอน่ะ ป้าได้ที่เนี่ย ป้าได้กินยัง อืมว่าแม่นเหรอเนาะนางกินนั่นแกงกับปุ่นบำๆอยู่น่ะ บ่กินแม่นบ่เออโอเคโอเค จ้าจ้าจ้า แค่นี้ค่ะนั่นบ่
ตัวสำคัญเลยมั้ง
อีบ่บ่แม่นว่าเจ้าของสำคัญที่เฮ็ดแนวกินก็ตามสิกินหยังก็ตามน้องเฮ็ดงานอยู่คือต้องโทรตลอด
อืม คุยกันดีนะคุยกันดี
บ่ผิดกันจักเทื่อมีแต่อ้ายกับน้องเขาล่ะผิดกันอยู่
อืม อืม
แต่สำหรับนางบ่มีผิดกันจักเทื่อ อันมีแต่อ้ายกับน้องผิดกันแต่นี่ถือกันเมื่อกับป้ากับหยังถือกันแต่ว่าเขาว่าสู้อันแย่งกันอันป้ากับอันอากันบ่
เออก็ถือกันดีเลยดี
เออเนี่ยเป็นบ่ผิดกันบ่มีแต่กูเห็นแต่สูเนี่ยถือกันกันนี่สิเอ็ดเนาะที่ว่าเขาก็บ่อยากซ่าเพิ่นจังซี่นะพี่เฮาไปเรื่องเพิ่นเฮาแม่น
เออ แม่นเอาจริงๆเขาถ้าไปคิดหลายมันก็บ่ถือกันแหละเนาะพูดถึงเนาะ
เออแม่นหนูว่าแล้วแต่ผู้เฮ็ดผู้ใดสิเฮ็ดก็เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปแล้วแต่อย่ามาวุ่นวายกับทางนี้
เออบางทีก็ เรื่องบางเรื่องเขาก็ปล่อยไปมันไม่ได้อย่างไร
จ้ะ
เราไปแบบแต่ว่าเขาด่าบัวเขาว่าบัวว่าถึงเนาะอืม
แม่นแม่นจ้ะ
ว่าแล้วเขาเห็นอย่างเขาบัวนี่แหละเนาะ
แล้วเอาสั่นๆก็เด้อ
มันแข็งแล้วมัน
อืมจ้ะเพราะว่าหน้าไหลเวลานั่งนอนก็นั่งตุ่ม
อืม
มันพังแบบนี้คันจังซี่คันสมมุติมันยาวมันพังนำเนี่ยเนี่ยหน้าเกาจนมาบาดบ่ได้บางเนี่ยหน้าหนาวเนี่ยเป็นหยังคือต้องอยากมาตัดข้างหลังออกนั่งเป็นภูมิแพ้
อืม อืม นี่พี่ก็เป็นเนี่ยเป็นผู้แพ้เด็กที่จามอยู่บนเสาเด็ก
อันนี้คันทั้งแขนทั้งขาทั้งโตเป็นตุ่ม
บอก พี่บ่เคยเป็นผู้แพ้เทีย
อืมนั่นคือกัน
พี่ของพี่ของก็มาเป็นนี่แหละ
อันนี้หัวก็ว่าเป็นเป็นหยังอันแต่ที่หน้าหนาวนี่มึงสิมากับมาโลดอะบ่เป็นหยังจังแนวบัดท้อแต่หนาวมากช่วงช่วงเดือนกันยายนช่วงอากาศเย็นคักๆมาแล้วตุ่มแต่ว่ามาแต่ไส
พี่ว่า อืม อืม เออมันเป็นพื้นบ่เป็นพื้นหนาๆบ่เออ
เป็นพื้น แม่นเกาเกาเกาจังซี่จนมาน้ำแดงแดงแขนแดงมาเลย
เออเมื่อก่อนนั่นลูกพี่ก็เป็นที่แหละพี่จะไปฉีดยามันแต่น้อยมันเป็นพื้นแบบพื้นหนาปืนเลยหนาหนาวเนี่ย
เออเป็นน้ำนี่นี่ของมันสิเป็นน้ำแข็ง
โอ้โหพี่เป็นเหมือนตรงนี้แต่ก่อนไปฉีดน้ำฉีดยาน้ำหมอ
ของอืม
หมอหมอเชษฐามั้ง
โอ้โอ้นี่ล่ะนี่ล่ะไปอันซื้อยาเพิ่นก็เลยบอกเก็บตัวอย่างยาไปเด้อปีหน้าสิได้มาซื้อเพิ่นก็บอกในทางที่ว่านางสิบ่มีทางเศร้านะแม่น
เท่ากันนี่แหละ อืม สิบ่หายโอ้
เพิ่นว่าเก็บตัวอย่างยาไปเด้อสิปีหน้าสิได้มาซื้อแม่น
อ๋อแบบมันเป็นอีกเขาจะได้ไม่ได้แบบตรวจยากรู้แล้วว่ามันเป็นอย่างเนาะ
จ้าแม่นอืมเราบอกว่าให้เก็บตัวอย่างยาไว้คันรู้จักว่านั่นเดี๋ยวมันสิได้มาซื้อยาถือสิได้สิได้รู้จักระหว่างที่
อืม
นางก็เลยว่าจ้ะนางก็เลยเก็บใส่กล่องไว้ตั้งปีกายเนี่ยนางว่าเดี๋ยวเนี่ยช่วงเดือนตุลาสิได้ไปซื้อยามาไว้แล้ว
อืม โอ้ต้องช่วงคือเป็นประจำเจ้าของลูกที่มันหายไปเลยเด็
อืมอันนี้เป็นปีกายนี่ก็เป็นไปหาหมอฉีดยาแล้วก็แล้วเบิดเงินเป็นพันก็บ่เซา
บอกอืม
แต่ว่าช่วงหนาวนี่ได้งดอาหารเด้
อืม
กุ้งปลาหมึกปลาแดกกินบ่ได้ของมาของดองคือหมดแต่ว่าคันฮ้อนมากมันกินได้ปกติคันหนาวฮ้อนบ่เป็นหยังกินลงไปแต่หนาวนี่เจ้าต้องงดแนวนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยคันอยากกินดีๆคือนางต้องไปเอายาแก้แพ้มาไว้
โอ้ นี่สนิทยากอยู่เนาะ
แม่นโอ้คันคันแล้วเฮานอนยากเด้เฮานอนจนว่าคือเบิ่งหวีปลายแหลม
อืมแม่น แล้วเขาเหมือนเห็นงานเนาะอืม
แม่นจ้ะหวีหวีปลายแหลมสินางเดี๋ยวไปติดหัวบอลไว้เด้นางนางสิเฮ็ดปลายมันแหลมๆเนี่ยเกา
อืม
จนว่ามันเป็นหมดถืออะไรคันจัง
อืม
แม่นเนี่ยเป็นหยังนางคืออยากให้เอาสั่นนะหนาว่าเป็นหยังแต่ว่าหลังต้องสั่น
สูงเนาะ
แม่นจ้ะ
ข้างล่างนะ
แต่หมูนี่มันแบบมันมากกะทีตลอดมันไม่บอกว่าแม่
อืม บางคนนี่แหละบางคนลงไปพี่เอาเอาลงอีกเนี่ยเออพี่มันต้องอะไรแล้วเอาลงอีกไปพอสั่นแล้วเอาขึ้นอีกแน่บางทีพี่ก็วนคิดเฮ้ยมันสั่นแล้วบ่แล้วไง
โอ้ยอันนี้ เอาอีหลี จ้าแม่นแล้วเดี๋ยวทางใดไว้นี่ละมอง
เออบอกว่าทั้งย่านสั่นทั้งย่านทั้งย่านอยากอยากตาสั่นแต่ย่านสั่นจริงไหม
แม่นแม่นอันนี้หนูมาเอาเลยสั่นได้ว่าแต่ข้างหน้าว่าเป็นหยังข้างหน้าเอามันทำไดทำนั้นเลย
อืม
เพราะว่าหนูสิว่าเป็นคนที่แบบจังได๋เออเพิ่นตัดจังได๋ก็นั่นคันแม่นเห็นแล้วมันบ่นั่นเจ้าของก็ให้เพิ่นตัดสั่นก็เลยว่า
เออแบบบอกไปเลยนี่มันเนาะเขาได้แบบย่ามันย่ามันอยากตัดสั้นแต่ว่าย่ามันสั้นเกินมันนี่ให้เขาเอาขึ้นทีละหน่อยนะมันก็บ่เลี้ยวเป็นเงี้ย
แม่นจ้ะสิบ่ว่าเอ อย่ามันสั่นแม่นย่ามันสั่น สร้างกับหนหวยเด้เรื่องบ่
เออหุนหวยบางทีหุนหวยเด้บางทีเคยแบบบอกแต่แล้วว่าสิ่งนี้เขาก็สิกาถือดอกไปเลยเนาะ
แม่นจ้ะแม่น อันนี้คือนั่งบอกคือสั่นสั่นไปได้เด้
อืม มีเรื่องหนูพี่พี่ดูมีตำนานนี่แหละนี่คือพี่ยังว่าเขาดอกเออก็เลี้ยวไปเพราะว่าแต่แบบคนใหม่มากที่บอกเอามันเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นบอกพี่เดี๋ยวเอาคนเดียว มันยานเข้าใจยังดอกมันยานมันอาจจะไปตัดเขาเลี้ยวเขาเขาตัดสั่งมันสินะพี่เข้าใจเขาอยู่
แม่น นั่นเราจะสร้างออกแบบให้บ่เรื่องมากเด้มาแต่บ่ให้ทางข้อเจ้าของก็พอแล้ว
มันจะตัว อืมเคยตัดอยู่ว่าเออมันแบบตัดตรงตัวมันตัดตัดง่ายหรือว่ามันแบบ
แม่น
ง่ายๆนะคุยกันได้จริงๆนะอืม
แม่นแม่น มันไปคุย
แล้วเราแบบโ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 บรีบเออเออแบบว่าเห็นเป็นเลยจริงๆนะว่าเจ้าเอ็ดดีจริงๆนะ
แม่น
เอ็ดดีไปเรื่อยมันแบบเขาเปล่าเวลาเวลา
เนี่ยกันจะเป็นอย่างนั้นคือมาตัดยามแม่บ่อยู่
เออเขาเห็นบ่
ว่าอย่างเดียวก็อืม
เขารู้ว่า
ร้านอื่นอืม
ที่เขารีบเขามันบ่ได้เนาะเขาเป่าบ่ได้เนาะอืม
แม่นตัดร้านอื่นไปเฮ็ดแล้วตัดผมฟ้าวแล้วมีผมบ่เออแต่ดอกคือเฮ็ดจังซี่ว่ะ
อืม เออ
อันแฟนหนูกันไปตัดผมร้านนั้นข้างหน้าแบ่งบ่เท่ากันเด้พี่ข้างนี้อันผมกับบ่แบ่งตัดข้างออกให้ข้างนี้ยาวบัดนี้ปัดไปก็เป็นเครื่องเรื่องนั้นได้ขาไปตัดใหม่เลยหมู่บ้านหมู่ก่อนไปแก้บัดนี้จะไปให้สร้างเรื่องตัดจนว่าเพิ่นใส่หน้าเนาะมันแก้ยากเนาะ
เออ เออ อืมมันแค่ง่ายอืม
โอ้ยเช้าๆๆอย่าไปหาตัดร้านนี้หรอกว่าจังซี่
อืม เขาตัดเราก็คือว่าล่ะมันเป็นเป็นบ่ร้องเขาก็รู้เนาะเออไปร้องเสร็จแล้วก็จบอืม
แม่น บัดนี้ลองแล้วหนูจมพร้อมบัดรุ่นไปตัดร้านที่เขาแก้ให้เพิ่นแก้ดีบัดนี้ร้านนั้น
เออเห็นบ่
จำไว้ต้องมาตัดร้านนี้อย่าไปตัดร้านอื่นหนูว่าจังซี่เลยตัดสินใจให้ตัดผมบัดนี้เคียงกันหนูเห็นเป็นคนแบบเฮ้ยมาสะดอก
อืม ตัดผมยังไงล่ะ
อันลองส่ง
อืม
ข้างหน้าก็บ่บอกเขาตัดดอกหนูจมให้ฮอดหัวหนู ที่จมไปหาเออ
อารมณ์เสียแล้วก็เป็นโซ่ผมเจ้าของอารมณ์เสีย
แม่น อันที่จมไปหาที่เตียงข้างหน้ายาวๆหนูว่าจมไปตะพื้ตะพื้ได้บัดนี้โอ้
เอาไว้รุ่นเนาะเอาเจ้าก็ยาวเลย
บ่หนูอยากให้เห็นคักคักที่สิว่าเอาสร้างร้านนี้มันคือตัดผมบ่เป็นที่ดีว่าจังซี่เลย
ไปไปจัดร้านไหนนะ
โอ้นั่นทางไปอันร้านเก่าบา
โอ้น้ำเป็ดร้านเขา
แม่นแต่บ้านพี่น้องเจ้าของแต่ว่าเป็นพี่น้องของตัดให้แม่นผู้ตัดบัดนี้เออคันว่าผู้
อืมเอาเขาอันมาอยู่ไม่สติหรือว่า
บ่ฮู้เพิ่นเป็นแบบตัดผมนำกัน
มาเรียนบ่มาเรียนหรือว่าเป็นสร้างกันอืม
จ้ะ บ่บ่ไปสร้างนำกันบัดนี้คันผู้เจ้าของเฮ็ดจังซี่เพิ่นรู้จักว่าร้านเพิ่นสิตัดเออแบบใดจังซี่นะบัดนี้มื้อนั้นเป็นผู้เจ้าของบ่ได้ตัดให้บัดนี้
มาแบบไหนเออ เออกูจะของว่าง
แม่นผู้เจ้าของไปตัดให้ผู้อื่นบัดนี้
เออ
บัดนี้พยานก็มาตัดมาก็ใจหายแล้วบัดนี้เอาไอ้เกก็เราถามกันไอ้เขาตัดผมให้อ้ายเป็นบ่มันแบ่งเครื่องบ่เป็นสิผมนี่ซั่นดอกว่าจังซี่ข้างๆนี่มันคือบ่เป็นหมดมันจ้องไว้เฮ็ดหยังข้างๆนี่โอ้ยตัดผมบ่เป็นซั่นดอกว่าจังซี่จ้องไว้หยังเครื่องหัวนั่นน่ะซั่นดอกข้างหน้ามันก็มีข้างหน้าของมันต่างหากมันมีหม่องแยกออกไปอยู่แล้วข้างนี่นะจ้องไว้หมดเลยแม่นบัดนี้ผู้ปัดมันสิปัดมันเด้มันก็ยาวตัวพี่บัดนี้
เออ เออ เออ
มันก็เป็นพิกๆตัวบัดนี้โอ้ย
คือตามผมไปแล้วนี่
เออมันจังคนตัดผมบ่แล้วนี่แหมมันจังคนตัดผมบ่เป็นเลยซั่นว่าจังซี่ดอกจมให้จนว่าได้จนจมไปจมมาจนว่าจนว่าได้ไปแก้ให้หนูจม
อืม
เดี๋ยวนึงจมจมให้บ่ไปตัดละบัดนี้มื้อต่อมาหนูจมให้ไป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 เอาไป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 ตัดร้านใดก็ไป มันตัดผมแบบ อันนี้สมมุติข้างหน้าจังซี่แม่นบ่เพียมันจงยาวที่มันปัดมาสิมันสิได้อยู่นี่เนี่ยเอา
เออ
ลองส่งบ่ได้อะ จงไปฮอดเครื่องหัวเป็นตาหนูจมอยู่เด้ อย่าไปจมได้ไปตั้งเอาโลดมันดอกนะ มันก็ใจหายอยู่ดีแหมตัดผมแต่ก็จังคนตัดบ่เป็นคักแน่แท้ซั่นเอาโทรมาจนมาบอกว่าไปตัดร้านนี้เสีย มันเป็นเบิ่งบัดนี้เฮาเบิ่งแล้วมันมันเป็นแบบว่าเขาหนาเราเลยแหมมันบ่แม่นนะ
เออมันมันบ่ใช่แม่นบ่
บัดนี้ผู้อั่นพอแล้วมันเสียเนี่ยมันดีมาถึงแนวเลย เฮาเบิ่งเฮาก็ฮู้แล้วจังซี่นะว่ามันเป็นแบบใด
อืม แบบนี้เลยดิ
แม่นหนูอั่นเวลาไปตัดผมหนูสิมักไปนำเลาเด้เพราะว่าหยัง
พี่บอกที่ผู้ชายบอกบ่เป็นดิอืมบ่กล้าเว้าพอ
แม่นจ้ะ บ่กล้าเว้าพร้อมคันหนูไปนำนี่หนูบอกข้างหน้าเอาออกให้สั้นจักหน่อยเด้อจ้าจังซี้หนูสิมักว่า
อืมบ่กล้าเว้า อืมเออผู้ชายเขาสิบ่กล้าเว้าเลย
แต่ว่ามีร้านที่ว่าหนูไปอยู่จิกอีกสองปี
อืม
ร้านนี้สิตัดผมแบบเนียบมากแล้วก็บ่ได้นั่นยากเขาสิเล็มคือจังพี่นี่ล่ะเขาสิเล็มเขาสิเบิ่งเขาสิอันเออทอกันไปเขาสิเนียนจนว่าข้างหน้านี่บ่ได้บอกเพิ่นเลยว่าเอาออกบ่แม่นเพิ่นเอาออกให้เบิดเพิ่นเล็มเพิ่นแต่งให้หมดซุแนว
อืม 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 แม่นอยู่หั่นล่ะติอืม
คือจังพี่เลยตัดผมบ่ได้ว่าเออนั่นช่วงนั้นบอกแล้วบอกอืมแม่นเลยเอาเลย
อืม
มาดูหนูไปมาหมดแล้วร้านตัดผมบ่บ่มีไผถูกใจหนูจักคน
บางทีเห็นบ่อืม บางทีน่ะที่บอกบางคนน่ะเออมาบอกมาบอกว่าเอาพอดีจังซี่นะพี่ก็สิบอกเลยว่าพอดีโตกับพอดีพี่มันอาจจะบ่พอกันมันเป็นคือกันเอาแบบตัวบอกมาเลยว่าเอาประมาณไหนถ้าถามว่าเกิดว่าพี่บอกว่าพอดีเราบอกว่าบ่พอดีล่ะ
แม่น คันบอกว่าป๊อปป๊อปนี่ก็เอาตามใจช่างเลยค่ะว่าซั่นว่า
อืม
อันนี้เขาเล็มออกไปเรื่อย
ถ้าเกิดว่าเขาเฮ็ดเป็นมันบ่สั่นไปเขาก็ยังแบบแก้สามารถแก้ได้อยู่แต่ถ้ามัน
แม่นจ้ะ ตะกี้เอาใจเขาเด้เดี๋ยวนี้เครียดเจ้าของบ่สนใจเขาแล้ว
อืม
มันเป็นแบบเบื่อไปแล้วแม่
มันเขาเรียกว่ามันอยู่กันโดนอืมอืมอยู่กันโดนก็เลยรู้สึกว่า
แม่นสิบสองปีแล้วแม่ แม่น
คือมีแค่ผูกพันแล้วอะถ้าว่าความฮักอีกอะ
เออ แม่น บ่บ่บ่
บ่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 คือเก่าแล้วล่ะแม่นคือพี่คือกันถามว่าฮักบ่ที่ฮักผัวบ่ก็ฮักอยู่แต่ว่าบ่ได้จูบเจ้าคือสมัยก่อนแบบว่าคิดฮอดกันจังซี่เนาะมันอยู่ได้โดยที่แบบธรรมดาเลยเป็นเรื่องธรรมดา
แม่นแม่นแม่น แม่นแต่ว่าบ่แม่นฮักได้ฮักแล้ว แม่น แต่ นางว่าแต่นั่งมีโทรศัพท์อย่างนึงมันก็อยู่แล้วน้องไอ้ไปใจกับตา
เอาเป็นหมู่ได้อยู่ในโทรศัพท์
แม่นตะกี้แต่ไม่ไม่ผัวไปหากินหาเหรียญสิบ่เกี่ยวให้บ่ครับ
เนาะบ่อยู่เป็นหมู่เฮาเนาะอืม
แม่น อันนี้แต่มาสิก็ไป
แบบเนาะยังแม่
อืมแม่เอ้ยเดี๋ยวไปคันเอ้ยนี่แม่นโลดจักเลยมึงจักเลย
แม่เอ้ย แต่เอ้ยอย่าดิแต่ลงท้ายด้วยเอ้ยอย่าดิ
เออแม่นแต่ว่าก็บ่ผิดกันเด้เป็นสิก็ได้
ก็คือแบบโดนแล้วเด้นี่นะเออ
แม่นแต่ว่าคันจักแล้วคันเฮาบอกจังซี่แล้วก็เออแล้วก็โทรเอิ้นตัวเองล่ะ
เออ เนาะประมาณ
แม่น
เอาแก้ขาตัวตั้งแต่ถึงแล้ว
บ่แกะมาแต่บ้านหนูก็เลยบอกว่าสิไปตัดผมจะข้าววางสิ
อ๋อ
เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวก็สิโทรกันเอง
อ๋อก็เลยก็เลยแบบเขียวก็สิจะไปใส่บู
เพิ่นก็ เออ วันนี้หนูก็เลยว่าอยู่ตรงข้ามบ้านนั่นพี่ดงเด้อร้านตัดผมวางสิ
เออ ทำไมมันเสียไปใส่เนาะ
แม่นเพิ่นเฝ้าเมียไปเฮ็ดอันอีหยังกับยายเพิ่นบ่แต่ว่าก็ตัดบ่มาเกี่ยวอยู่ไปเรื่อยๆก็เพิ่นทำหนูก็ก็เข้าไป
อืม
ดำงามครับ
ระดับผมงาม
น้องดำ
รู้สึกผมบ่เสียมั้ย
อืมหนูวางสนหนูว่าใจบ่ครับ
รู้สึกว่าผมบ่เสียเลยสิ
แม่นจ้ะ
แต่ก็จริงแหละแต่ผมดำมันก็จะบ่ค่อยเห็นผมเสีย
เอาจากน้องผมแดงนางยุ่งสิบ่มีเบียกไปไว้นางบ่สนใจไปมันอันใดนั่นจักหีดจังได
อืม แต่เรื่องอย่างเดียวเลยเนาะ
แม่นจักหีดกับมือนี่ล่ะเรื่องงามนี่แต่แต่แต่มือไปเข้าแดงก็ไป แต่วันนี้ผมแดงเป็นผมที่ผมมีหนักที่สุดเลยอันนี้ก็ไม่ยอมดำมันเป็นต่างๆแบบนี้แบบมือคือ
เออมันดำ อุ้ยบ่เห็นแต่มันมันบ่ดำมันสีเดียวเห็นชัดเป็นเป็นเส้นแดงๆเป็นแตกปลายชัดไหมอันนี้มันแตกปลายมันบ่เห็นมันเนี่ย
เออ แม่นจะแตกไปกัน แม่นเลยอันนี้สาผมก็ส้มมันสิ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมมันต้องเก็บเก็บไว้เลย
เอาเอาไปไม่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 
เออแม่นเพราะว่าอันนี้มันเป็นสิ่งหัวผมมันออก
ยังไง คนที่ไม่มี แต่ว่าติ๊กต็อกพี่อะกล้องนั่นมันหายเขาที่เขาไม่ได้
ถึงเนี่ย
ก็ไม่ถือกันเนี่ยพี่เห็น
ลงมาลงขึ้นมา
ใช่ที่เขาขอเบอร์โทรอะไรวะอันนี้เบอร์โทรที่พี่ใส่อะมันก็เป็นเบอร์โทรอันอันอันปัจจุบันพี่ไม่รู้ว่าอันปัจจุบันของพี่อะมันไปเขาบัญชีของไหนก็ไม่รู้เลยพี่ไปเขาบัญชีมันเป็นมันเป็นเบอร์มันเป็นติ๊กต็อกพี่อะ
อ่ะ อืม อืม อืม
พี่ก็เลยได้สมัครใหม่อันนี้ของมีคนติดตามหาคน
อืม
อันนั้นก็ได้ดอกที่แรกไอ้เท่าไหร่สองร้อยนึง
อืมเอาว่าอะไรของท่านเนี่ยมันไหนดู
ยูทูบพันหนึ่งพันเกเลยแต่ว่าตรงนี้ยอดคนคนยอดยอดเบิ้งอะยอดเบิ้งอะยอดเบิ้งชั่วโมงอะ
อ่ะ
เอ่อ สี่พันชั่วโมง
โอ้
เออสี่พันชั่วโมง
ไปกันอะไร
เนี่ยเดี๋ยวมาก็คือเขาไม่ได้ว่าไม่ได้ที่เขาแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นเสียถึงนะก็เอาไปเผื่อเราได้แล้วได้ทีนะเออ
ติดตามคนตามเขาเป็นยังไง
แม่พี่บอกว่าเออ เอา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  ไปเอาตัวเดียวเอาไป เออมาดิ
อันนี้มันไป
เออสิ เอาสิเอาก่อน
โอ้ยมันพ่อของลูกเขียวนะที่เด็กมันนี่
มาเลยมาเลยทำไม่อยากโต๊ะ บ่แดดบ่เอาแดดบ่ได้
มันพ่อของลูกพี่เอ้ยสีเขียวก็มี
ผู้นั้นปีเก็บผ้าทั้งแรงเก็บผ้าทั้งแรงโอ้ยพี่ทั้งเกี่ยวเห็นโอนมาสั่นมึงสิตกกับบ่ตกจังซี่นะ
จะไปจะไปว่าแม่เดียว
ว้าวเนาะ เนี่ยมันชอบตรงไหน
เนี่ยนี่ละนี่ละเมื่อวานเนี่ยหนูเออหนูนางมันหนูนางเฮ็ดหนูโผล่ไม่ยังหนูอีกใจหนึ่งทีคิดออกได้เลยแนวมันเป็นโอ้เอาไปไปโอ้ยอยากมากผม
เออ เอาดิ
เออไอ้ออกมาแล้วแล้ว ต้องถามว่าต้องมีตรงไหนเดี๋ยวมองไม่ใส่ โอ้เออได้ยังไปหาขายอยู่ไหน เออขี่ได้ลงมาขี่ได้ลงมา
นี่แหละ
อยู่บ้านป้าบ้านขายกล้วย
โอ้ โอเค
จะได้ ติดใจแล้วทีนี้ โอเค แล้ว ร้อยสิบบาทค่ะ